อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ รอบนี้ผมตาหนวดนะเหมือนเดิมเช่นเคยจะมาเล่นเกมให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้วสำหรับรอบนี้ขอจัด สาวถ้ำนะ ก็ ก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ สาวถ้ำวันนี้ขอจัดนอกรอบนะ ไม่ได้ตามกลุ่มจัดตามใจตัวเองครับผมในเช้านี้ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับกลุ่มอย่างที่บอกไปไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเพียงแค่เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจครับผม ก็มีคนไปจัดอยู่นะสาวถ้ำ อยากดูว่าผมไม่ได้ตามในสาวถ้ำรอบนี้จะเป็นยังไงเนาะอ่ะเอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่ม พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ รอบนี้ทุนมาห้าร้อยนั่นเพื่อนนะ ขอจัดเอาเบาๆซิงคูล่าบิดแปดครับผม จะดูว่าโอเคไหม จะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรสำหรับผมนะ ก็สำหรับใครที่จัดหนักจัดเต็มก็ฝากระวังด้วยครับผม ยังไงหน้าทองวะ สวย อืม ได้อยู่นะ ไปครับ ขอจัดไม้แรกเลยสี่ร้อย สิบหมุน ซื้อนะ จะคุ้มทุนหรือเปล่า มาครับ ผักเขียว อือหือ ได้อยู่ สิบ อื้อหือ ขนาดไวเชื่อม ยังไง ยังไงต่อ สิบครับ ได้อยู่ สวยครับ อือหือ เลยดูจะจ่ายน้อยนะ จ่ายน้อยเลย ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ สวยครับ อือหือ ไม่ถึงสองร้อยด้วยซ้ำเพื่อน เอ้ย ยังไง เอาว่าแตกใน เฮ้ย โอเค มาครับ มีโอกาสลุ้น ยังไงครับ เคได้อยู่ สวยครับ แตกในก็ เงียบนะ เงียบเลย ไม่ค่อยจ่ายเลยอะ ดูดิ ขนาดหยุดเองก็ยังแบบ ยังไม่แตกให้ โอ้โห สุดท้าย มาครับยังไง อุ้ย สิบได้ สวย เม็ดสุดท้ายมาอยู่นะ มาดี อุ้ย เกือบพัน อือหือ แตกในคุ้มทุนนะ แต่ก็ ค่อนข้างเงียบแล้วก็ไม่ได้มาก เก้าร้อยยี่สิบแปด บาท อ่ะ ไปครับ เบ็ดยี่สิบ สวยครับ อือหือ ยังไง โอ้ น็อตน้ำเงิน มาดิ น็อตน้ำเงินครับ โอ้ย ไหลดูเงียบ ยังไงเคได้อยู่นะ ผักเขียวได้อยู่ครับ มีแตกต่อนะ อืม ฟรีเกมครับอีกหนึ่ง scatter ลวกไหม ปึ๊บ ปาด จบเลยชีวิตนี้ อือหือ โอ้โห ค่อนข้างเงียบ ยังไงครับ น้ำม่วงผักเขียวครับ อุ้ย โอ้โห ค่อนข้างเงียบจริงๆ น็อตน้ำเงิน ได้อยู่สวยครับ อือหือ อุ้ย เขาฟรี เฮ้ย เพชรสาว อ่ะ มาบอกมา โอ้ยเงียบ อืม ฟรีเกมโคตรเกลือ เออ สวย โอ้ย ยังไงครับ เออ เจยังได้ สิบมา สวยครับ อืม โอ้ย ได้อยู่ โอ้ย นะ เบ็ดยี่สิบ สี่สี่สี่ครับผม ตองสี่ อือหือเม็ดนี้สามร้อยโอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆอืมโอเคจบเจ้า แปดร้อยสี่สิบ ก็พอไหวไปครับเบ็ดสามสิบเลยแล้วกัน ค่อนข้างเงียบเลย เอายังไงดีจะไปต่อหรือพอซับนี่ <laughs> เฮ้ย มาดี ได้อยู่ สิบครับ อือหือ ห้า มาดิครับเคครับเคดูคิวครับอือหือ เกินต้าน ไม่ปังเลยสาวถ้ำ เฮ้ยได้มามา ยังไงครับ อือหือ เงียบว่ะ เบ็ดสามสิบคืออย่างเงียบ เออรอบนี้ เออเพิ่งนึกได้ว่าไม่มีไม่มีแตกนอกเลยนะ เออเงียบจริง สิไปต่อเลยสิพ่อสักนี่ เออ เคเอ มาดีครับยังไงสวย ไหวครับยังไงต่ออุ้ยอื้อหือ อืมมาดี นะครับอุ้ยสวยครับ ผักเขียว ตอนตรงก่อนโตนี่ไม่มีเลย เอ้ย น้ำม่วงสิบ อืม จี๊ดจ๊าด เอออย่างนี้แน่ ยังไง เจได้น้ำม่วงครับ อือหือ มันจี๊ดจี๊ดจี๊ด <laughs> จี๊ดแบบจี๊ดจริงจังเลยนะสิบครับ อือหือ ยังไง อืม ยากว่ะเพื่อน ยากแบบจริงจัง จริงจังมาขามป้อม <laughs> อ่ะ พอแล้ว กำไรห้าร้อย ได้มาพันหนึ่งนะ งัด งัดอยู่นะ ผมว่าผมงัดอยู่แต่ว่า คือพอเล่นเล่นไปอ่ะ มันก็จะมีขึ้นมีลงนะ ก็มันไม่ค่อยโอเค เดี๋ยวเอาทุนหนึ่งพันไปเล่นเกมอื่นต่อดีกว่า สำหรับสาวทำพอแค่นี้แหละ ไม่ไปต่อละ สำหรับรอบนี้เนาะผมมาทุนห้าร้อยได้มาห้าร้อยก็ ก็ยัง ก็ยังดีที่ไม่ได้ ที่ได้อยู่นะ น่าเบื่อแบบ น่าเบื่อเลยนะ เล่นแบบนี้ ไม่มีแตกนอก เออ เข้าฟรีก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์ แล้วก็ภาพโดยรวมก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โอเค สำหรับรอบนี้ผมพอละ ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วย สำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ในรอบนี้ขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ